นี่เราขึ้นทางด่วนดินแดงนะครับ ข้างหน้าในตึกประโยค2นะครับ เดี๋ยวพาทุกคนดูบรรยากาศบนทางด่วนกันตอนเย็นกันนะครับ
ผ่านฟรีไม่ใช่เหรอ อันนี้ไม่ฟรีเหรอเฮ้ยแม่ขอตังค์หน่อยดิเอ้ยฟรีฟรีฟรี
ฟรีนะ
ไม่ฟรีหนูก็ไปแล้ว ฟรี แล้วทำไมช้ากันวะโอ้เสียจังหวะเลยนี่ก็มีตังค์ขอตังค์อะไรอีกเหรอ ได้สิ ตกใจตกใจเมื่อกี้ตกใจ
ข้างล่างเป็นถนนราชปรารภ
น้องไปข้างล่างฉอชิงยอยักษ์เหมือนของรถเราเลย
ครับใช่ นี่นะครับให้ดูบรรยากาศข้างบนทางด่วนประมาณนี้เลยนะครับ
เนี่ยเห็นอนุสาวรีย์เปล่าไม่เห็นนะ
เพราะถ้าเห็นต้องลงถ้าเห็นไว้เอาไว้ค่อยผ่านข้างล่างแล้วก็เลี้ยวขวาไปนะวนเอา
แล้วนี่เราก็ไปพระรามเก้าใช่ปะ
ใช่
เราก็ชลบุรีเลยใช่ปะ
ใช่เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวซ้ายไปทางอนุสาวรีย์ชัยนะครับ
เราไปพระรามเก้าใช่ปะ ไม่ใช่แจ้งวัฒนะใช่ปะ
เราต้องไปแล้วแจ้งวัฒนะนะครับ เราต้องเลี้ยวซ้ายไปทางอนุสาวรีย์ชัยนะครับ
วันอาทิตย์ช่างล้างแอร์มายัง
หน้าหมู่บ้านแล้ว
มาแล้วเข้าไม่ได้ฮะ ยาอ่อน
เราต้องเลี้ยวซ้ายไปทางอนุสาวรีย์ชัยนะครับ ถ้ามาจากพระรามเก้าตรงนู้นมาทางนี้ก็จะมาลงถนนพหลโยธินอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ดาวคะนองแจ้งวัฒนะนะครับ แต่ถ้ามาจากทางด่วนพระรามเก้านะครับมาทางนี้จะมาลงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ นี่นะครับเราจะให้ดูนะครับ นะครับตรงนี้เป็นโรงแรมเซนจูรี่พาร์คนะครับ แล้วก็วัดตะพานนะครับ นี่นะครับตรงนี้เป็นโรงแรมเซนจูรี่พาร์คแล้วก็วัดตะพานนะครับ นี่นะครับ พาพี่น้องลัดบนทางด่วนดูบรรยากาศ แบงคอกซิตี้กันนะครับ เราเก็บภาพมาให้ดูกันนะครับ อนุสาวรีย์ชัยครับออกซ้ายนะครับ
อ่ะเราไปซ้ายเหรอ
อนุสาวรีย์ชัยออกซ้ายครับ
มีรถไฟฟ้าด้วย
นี่ก็เป็นเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเขียวระหว่างถนนพหลโยธินสนามเป้านะครับอนุสาวรีย์ชัยนะครับ ทางขวาคือสนามเป้านะครับ เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูฝั่งซ้ายนะครับ เดี๋ยวให้ดูฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งนี้เป็นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับนี่นะครับเอาให้ดูให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ วันนี้พาพี่น้องลัดดูจราจรบนทางด่วนกันนะครับ ทางซ้ายนี้เป็นโรงพยาบาลราชวิถีแล้วก็เป็นโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับจุดตรงนี้ที่ เคยเกิดระเบิดเมื่อปี 2557 นะครับ ถ้าคิดถึงเมืองไทยไงเราก็มาดูคลิปได้พร้อมกันทั่วประเทศนะครับ นี่นะครับเราเอาภาพบรรยากาศมาให้ดูมาให้สดๆมาให้ชมนะครับ บรรยากาศเวลานี้บนทางด่วนนะครับ
ดูมัน นั่นสิจริง